ผัดไทยเป็นไง
เหนียวเหนียว
นี่
นุ่ม นุ่มเหนียวหนึบหนับมา
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับชื่อแบงค์ครับ
น้องแบงค์ปัจจุบันอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสามครับ
ส่วนสูงและน้ำหนัก
ร้อยเจ็ดเจ็ดหกสามครับ
ปัจจุบันเรียนอยู่หรือทำงานครับ
เรียนอยู่ครับ
คณะอะไรเอกอะไรมหาวิทยาลัยอะไรครับ
วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ครับมหาลัยรังสิตครับ
งานอดิเรกที่น้องแบงค์ชอบทำ
เตะบอลครับ
แสดงว่าเราชอบดูบอล
ใช่
คิดว่าปีนี้ฟุตบอลโลกใครได้แชมป์
ฝรั่งเศสครับ
ทำไมต้องเป็นฝรั่งเศส
เพราะว่ามีเอ็มบัปเป้ครับ
เอ็มบัปเป้เขาเก่งยังไง
เขาเก่งมาก
เขาใส่เบอร์อะไร
เขาจี๊ดจัดเบอร์สิบมั้งครับ
กางเกงในเบอร์อะไร
เบอร์เก้าครับ
รองเท้าไซส์อะไร
ไซส์สี่สองครับ
แสดงว่ารู้จริง
รู้จริง
ฝรั่งเศสนี่มีดีที่อาหารอะไร
อ่าสปาเกตตี้ครับใช่ป่าวะ
เฮ้ย สุดยอดนะเราแล้วเราคิดว่าคืนนี้ระหว่างโปรตุเกสกับโมร็อกโกเป็นไงบ้าง
โปรตุเกสชนะจุดโทษครับ
สมมุตินะชชิงแชมป์โลกปีนี้
ครับ
ฝรั่งเศสไม่ได้ไป
ครับ
ทีมที่เข้ารอบอาร์เจนตินากับโปรตุเกสเราคิดว่าเมสซี่กับโรนัลโดใครเก่งกว่ากัน
เมสซี่ครับ
ทำไมต้องเป็นเมสซี่
เพราะว่า ชอบครับชอบเมสซี่
เมสซี่มีแฟนชื่ออะไร
ชื่อเมสซูครับ
เฮ้ยมันจะบ้าหรือเปล่า สมมุติว่าเราเป็น TikToker ชื่อดังเราอยากทำคอนเทนต์ในช่องเกี่ยวกับอะไร
ครับ อ่าเกี่ยวกับการกิน
ทำไมต้องเป็นการกินครับแบงค์
ชอบกินครับ
เมนูที่เราชอบ
ผัดไทยครับ
รีวิวผัดไทยให้พี่หน่อยสมมุติพี่มีผัดไทยจานใหญ่อยู่ตรงนี้เราจะทำยังไงให้คนอยากกินผัดไทยมีคนดูอยู่ห้าล้านคนตอนนี้เส้นมันเป็นยังไงผัดไทยเส้นมันเป็นไง
เส้นมันนุ่มเหนียวหนึบหนับ
อย่าตอบว่าเป็นเส้นจันทร์นี่หาขี้แตกกันนะเส้นมันเป็นยังไงนะ
นุ่มเหนียวหนึบหนับ
กุ้งแห้งเป็นไง
กุ้งแห้งก็แห้งจี๊ดเลย
น้ำซอสมันเป็นไงน้ำซอส
ก็เค็ม
แป๊บนึงนะกุ้งแห้งจี๊ดมันเป็นไงวะ
เกี่ยวกับการกิน ไปเรื่อยอยู่ตอนนี้
ผัดไทยจานนี้รสชาติเป็นไงบ้าง
เค็มครับ
ไม่ต้องกินแล้ว
ปกติเป็นคนชอบกินเค็ม
แล้วไตเราเป็นไงตอนนี้ไตเรา
ใกล้แล้วครับใกล้วายแล้วครับ
ใกล้ เราต้องไปฟอกไหมฟอกไหม
ฟอกครับ
ฟอกฟัน
ฟอกไตครับ
วันหนึ่งถ้าเรามีแฟนคลับเยอะๆเราอยากฝากอะไรถึงแฟนคลับครับ
ครับ สวัสดีครับชื่อแบงค์ครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ผัดไทยเป็นไง
เหนียวเหนียว
นี่
นุ่ม นุ่มเหนียวหนึบหนับมา
เมื่อกี้เราหลงไปไงนะ
เหนียวเหนียว
เราเป็นคนที่ไหนดีกว่า
เป็นคนใต้
เฮ้ยคนใต้อะ
เปล่าคนกลางครับแต่อยากเป็นคนใต้
อ๋ออย่างคนแต่เป็นคนใต้เราเป็นคนที่ไอ้นี่นั่นเลยคนนคร
นครชัยแอร์
ว้าย
อะไรวะ
คอนเทนต์ที่น้องแบงค์ชอบดูใน TikTok
แอนตี้ฮีโร่ครับ
Anti-hero คืออะไรใจ
สเตฟานเหมือนเวลาบอลจบเงี้ยเราก็จะมีคนมานั่งคุยกันเราก็เข้าไปดูสเตฟานก็เหมือนแบบเราได้แชร์ความคิดเห็นอะไรกันเงี้ย
นักวิจารณ์ commentator
ใช่อารมณ์ประมาณนั้น
อะไรแบบนั้น TAIYANG เค โอ แอล